ขยับรถให้หน่อยครับ
ฮะ
ขยับรถให้หน่อย
ตรงไหนครับ คันไหนครับ
ขยับรถให้หน่อย
คันไหนครับ
คันที่กระสอบกูนี่แหละ ขยับรถออกกูจะไปอาบน้ำ ถามคันไหน คันกระสอบกูนี่
นึกว่าจะเล่นว่าคัน
ข่วยกูเฮียข่วยเสียสูเจ้ากูเอาข่วยกูไป
โอ้เดี๋ยวละมือ
ข่วยเฮียไหม
ครับ
นำหามันลงข่วยยัง
โอ้
โอ้โห
ไอ้ ไม่ใช่นี่
มึงมาขวางทางกูเฝ้านำข่วยกูได้ไหม ข่วยเสีย
ไม่เสีย พี่น้องครับ ผมเห็นคลิปนี้แม่ไอ้หมูไว้แล้วลงไว้แม่ไอ้หมูตาย
เป็นคน
โอ้ย ผู้ใดใส่นี่ฮะ เอาแก้ข่าวด้วยเขาเข้าใจผิดแล้ว
ไปแก้เลย
เออเข้าใจเลย
MV ครับ MV
MV เพลง
ชื่อเพลงอะไรครับ
คันความคิดหอมมันขาวคนได้
อ๋อ FC กับตกใจแม่
หมู่ไว้กับตัดลงคือคนตายเลย
และประเด็นแคปชั่นคือ RIP ป้อมดำมันนั่น เอ้าตื่นแล้วมาเอ้าเดี๋ยวมาอยู่
เออ
สรุปยังบอกแล้วเนี่ย
ยัง
MV ปล่อยวันไหนครับ
โอ้ดีครับ
21ครับผม
สวัสดีครับผม ครับ
ครับ
โอ้